สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อไว้คนเดิมครับ
เอาทีเดียวเด้อตะเคียนเด้อ
วันนี้พ่อไว้ก็ได้
วัดบ้านหนองแสน
มาอยู่ต้นตะเคียนใหญ่นะครับเนาะพามาเบิ่งครับต้นตะเคียนใหญ่ที่เพิ่นขุดขึ้นมา รู้สึกว่าต้นตะเคียนต้นนี้เพิ่นมีโยมในหมู่บ้านนี่เพิ่นฝันพร้อมกัน3คนนะครับ
วันที่ 1 มิถุนาเนี่ย
แต่แล้วว่าเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกครับว่าเพิ่นฝันอันเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็อยู่คนละทิศละทางนะครับอยู่คนละขุมหมู่บ้าน บัดนี้เพิ่นก็ได้มาวัดเพิ่นก็เลยได้มาเล่าความฝันแล้วก็เอ้าคือฝันคือกันแท้ว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันคือกันเพิ่นก็เลย ตกลงร่วมใจกันว่ามันสิแม่นอีหลีบ่ซั่นลองไปขุดที่แรกก็ไปขุดเบิ่งหั่นไปเอามือขุดเบิ่งซื่อครับโดยเอาจบเอา เสียมไปขุดเบิ่งจอบเสียมนะครับไปขุดเบิ่งครับเนาะก็เลยไปเห็นครับพอดีเห็นก็เลยว่า เลยซาลือกันเลยครับซาลือเกิดขึ้นมาเนาะครับเนาะเพิ่นก็ เอาขึ้นมามือแรกครับเพิ่นก็เอารถน้ำเอารถหยังมาฉีดมาล้างออกได้ใส่รถ ไอ้หยังล่ะรถ18ล้อครับขนขึ้นมานะครับยกขึ้นมา เพิ่นก็ได้ไปซื้อเลขทะเบียนรถ18ล้อครับ ก็เข้า3ตัวครับได้3ตัวถือกันเมื่อ เมื่อหมู่บ้านเลยครับต้นสำหรับต้นแม่ตะเคียนตัวนี้นะครับเนาะแต่ว่าแม่ตะเคียนซื้อแม่ตะเคียนหยังเขาก็ไปเบิ่งเนาะครับว่าจะได้แม่ตะซื้อเพิ่นหยังเนาะแต่ในชุดนี่ครับในชุดนี่ก็มีหลายนะครับเพิ่นโชคดีเพิ่นก็ได้มาหลายครับ มา ให้หลายอยู่ครับเนาะนี่ครับ นี่ครับชุดแม่ตะเคียนชุดปูชุดหยังนะครับเนาะเพิ่นมา นำมาครับนำมาถวายครับแต่พอไว้ก็เดี๋ยวสิพาเบิ่งกัน นี่ครับ
เอาให้3 ตัว ตัวบางขังเด้อ
นี่ครับนะ อันนี้คำบูชา แม่ตะเคียน
7 74ใช่ไหม
ปูอุปโชคย่าศรีประไพนะครับเนาะ
นี่ได้
ปูอุปโชคย่าศรีประไพ
ก็เห็น7เลข3ครับ ก็จะเห็นครับ
ครับ
มันบอกแล้ว17
ครับผมเห็น47ครับ
13มาเลย13อาจ
อืม
มันเหมือนถักมันหมุนเด้อแม่ตะเคียนจะได้เนาะ
อะไรวะ
สาธุเด้อขันแม่ตะเคียนอยู่นี่ มาอยากให้โชคให้ลาภ ก็ ให้น้ำมนต์นี่แลนหมุนเด้อจะได้สวดให้ บอกให้โยมเบิ่งขันได้ ให้หมุนเด้อเด็ก มาบุตายังมีนายิงาวินาตาสีวินาอิติโยปุตตะสัมมานิมานาปุระสาวะโกมสัมปติคามิถึงถึงบาบาหาหรือสัมปติคามินาสังสีโนสัมมาสมาเทวาปิดาบาวังนีนะ
เอาครับตามต่อเลยครับเด้อว่า ที่แม่ตะเคียนเนาะครับเนาะบาทนี้พอไว้สิพาไปเบิ่งขันน้ำมนต์เดี๋ยวคุณยายกำลังหุ่มกันเบิ่งอยู่ครับว่าเอาคุณยายตีเป็นตัวใดนะครับเอาฟังคุณยายเอา
ยายว่ามันตี068เด้
068 อ้าวยายเป็นตีเป็น068นะครับเนาะ
จ้ะ เพราะว่า8มันอยู่ครึ่ง
แปดมันอยู่กลางพอดีมันบ่ครับครับครับ
แม่นบัดนี้ตัวนี้เป็น6บ่ตัวนี้สิเป็น0บ่
ตัวนี้เป็น 6เป็น0นำเป็น6นำเป็น 9นำ
แม่นเป็น
เอา
068
068นะครับเนาะเอานี่คุณยายตีเป็น068นะครับเนาะ มันเป็นได้ครับแต่ว่าตัวเห็นคักๆคือ ตัวนี้เป็น8แม่นบ่ครับนี่ตัวนี้ครับตัวนี้
แม่นแม่น
8ตัวนี้เป็น0
เป็นศูนย์
เป็น6
เป็นหก
ครับเอาแม่นแม่นครับแม่นแม่น
อย่าลืมมาตัวเทียนเด้อ
6กับ 9
อย่าลืมมาตัวเทียน
ตัวเทียนมันลงไปขีดหนึ่งหั่นติ
แม่น
เอาไม่ได้
เทียน
เขาเบิ่งจังซี่ตัวนี้กับตัวนี้สิเป็นแปดอยู่แล้ว
ครับครับ
อันตัวนี้สิเป็นหกอยู่แล้ว
เอาให้เบิ่งครับให้เบิ่งบัดนี้
ก็แล้วว่าจัง
เทียนเบิ่งตัวเทียนเห็นบ่เทียน
เห็นบ่ครับ ฮะ 8ครับ
8 6กับ9ตัวเดียวกัน
6กับ 9ตัวเดียวกัน
86ก็ได้ 89 ก็ได้
86ก็ได้ 89 ก็ได้
86ได้แม่ว่า
80ก็ได้
80ก็ได้เพราะมันกลมๆอยู่กลางๆแล้วตัวเก้ามันจะเป็นหางกรอออกไปนะครับ เอานะครับ อันนี้อยู่ที่ บาทน้ำมนต์
เก้างามเนาะ
บาทน้ำมนต์ครับ
งาม
เลขน้ำมนต์เลขเสี่ยงทายเนาะ
ครับ
89
เฮ็ดเทียน
ในเชียงไทย
สมมุติว่าตีคันว่าได้ตี89ตัวนี้ที่เป็นหัวเลขเก้าได้อพ่อ
น้ำมนต์เนาะค่ะ
ครับ
นี่ตัวนี้มันสิเป็นเลขเก้าเด้
ครับครับมันเป็นเก้าเนาะบางทีเนาะ
บัดนี้ตัวนี้มันนี่ตัดมันนี่เป็นเลขแปดเด้
ครับ เก้านะครับเนาะบางทีนะเห็นว่าหางครับหาง
จ้ะ
เลขเก้านะครับเนาะ
เก้ากับแปดอยู่นำกัน
เก้ากับแปดมันติดกันเด้
เก้ากับแปดอยู่นำกัน
แต่ว่าเลขศูนย์กลมงามอ้นกลมงามขนาดเลยครับ
908 809 เนาะพ่อเนาะ
เออเอา ครับครับครับ เอา เก้า
เรียกสามตัวเด้
เลขสามตัว908 809ติ
แล้วก็8998ตัว
8668
8668
เออ อย่าลืม 9กับ6มันตัวเดียวกันแต่เมื่อลักษณะนี้มันก็เป็น6แล้วนี่
9009
เป็นหก
6นะครับ ลักษณะนี้ผมก็ว่า86เลยนี่
86ล่ะ68ล่ะยายว่า
86แล้วมันกลมมันนี่ก็0พร้อมแม่นบ่ล่ะ
ศูนย์พร้อมล่ะเลขสามตัวคือ068
068เอา
068
068นะครับครับ068เอา068 968เนาะ
968 068
068 968นี่ครับเด้ออันเป็นเลขที่อ่างน้ำมนต์เนาะครับเนาะ
ที่เราว่าหลายตัวที่เพิ่นหา
ครับบ่หลายตัวครับบ่หลายตัว เดี๋ยว ครับผม
คันแม่นชั่วคันตัวทางนั้นน่ะมันสิ
ครับมันซึ่งก่อนสิเป็น8แต่มันสิเป็น3ก่อนนะครับนะ มันเป็น3แต่แล้วก็ มันเป็น0มาทับตรงกลางพร้อมครับแต่ตามที่เห็นครั้งแรกนะครับเนาะเป็น0มาทับตรงกลางพร้อมก็เลย มันเป็นได้ทั้ง8และเป็นได้ทั้ง3นะครับแล้วก็เลข6ก็เป็นได้ทั้ง9ครับ มันจะมีเลขอยู่ทั้งหมดคือมี8มี3มี6มี9มี0ครับเป็นเลขทั้งหมดอยู่5ตัวนะครับนะ แล้วก็ไปตัดเลน2ตัวเอามันก็สิได้อย่างสี่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ตัดเลน2ตัวเอาสิได้แบบนี้ครับ เอาโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อพอเห็นให้เป็นแนวทางครับ อันนี้ก็เฮาก็ไปเสี่ยงเบิ่งเนาะครับเนาะอันครั้งแรกที่มาเด้อครับถ้ามองไหนไปครั้งแรกมองหัน ถ้าได้ตัวเลขมานี่ก็ เอาไปเสี่ยงความฝันมึงก็ได้ครับถ้าเข้าตัวใดเฮาก็ค่อยเอาไปพิจารณาเนาะเพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยง เพราะว่าพอไว้ทางทีมงานนี่ก็เฮ็ดให้เป็นแนวทางครับ เพื่อสินำ โชคนำวาสนามาให้ครับคันอยากได้ตัวเลขดังๆดีๆบ่ต้องไปไสครับนั่งอยู่บ้านครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามพอไว้ก็สิเห็นตัวเลขดีๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเด้อครับเด้อ ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมอันนี้ก็ทางทีมงานก็เฮ็ดให้เป็นแนวทาง สิหาตัวเลขดีๆมาฝากอยู่เป็นประจำครับ ขอให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ก็สิเห็นตัวเลขดังนี่แหละครับก็เอาไปเสี่ยงเมืองช่วงนี้เป็นโควิดเนาะครับเนาะเฮาก็จะฟ้าวไปไสมาไสนั่งถ่าเบิ่งคลิปอยู่บ้านนะครับเด้อเอา
ครับคุณยายบอก 068 นะครับเนาะ แต่ 068 968 ครับ
068 968 นี่ละโอ้ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วครับได้แล้วโอ้ยงามปานนี้บ่ที่ว่าไงแล้วเนาะ เพิ่งเห็นตัวเลขงาม
ดีมาก
จังซี่มันงามคักงามแน่ไหม
มันจะอยู่ทางกันติดกันได้ได้เนี่ย
มันติดกันเลย
กันได้ได้เนี่ย
นะครับ อันนี้ชุดแม่ตะเคียนนะครับเด้อ แม่ตะเคียนที่เพิ่น โอ้ย บุย
ใช่เอา ใช่ภาพนิ่งเอา
เอา เดี๋ยวสิอันนี้สิแปลให้เพิ่นแปลเรียบร้อยแล้วครับเด้อ
เพิ่นแปลออกมาได้หลายคนค่อยไป
แปลออกมาหลายคนได้จังซี่ครับแต่ว่ากลับไปกลับมาแล้วมันจะได้ตัวนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิถ่ายภาพนิ่งให้เบิ่งเนาะ